หินก้อนนี้ปลูกจมไปนิดนึง นะผมจะทำให้ หินและก้อนหินเนี่ยดูเด่นขึ้นนะครับ สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้ยังอยู่ในสถานี Workshop Station กลับมาที่เพมหน้าเกาะหินต้นคลิปที่แล้วนะครับ จากการที่ผมทำ กิ่งเข้าลวดกิ่งใหม่ไปหมดแล้วนะครับคราวนี้ การที่ดูหินเนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกว่าหินก้อนนี้ปลูกจมไปนิดนึง นะผมจะทำให้ หินและก้อนหินเนี่ยดูเด่นขึ้นนะครับ ดูเด่นขึ้นด้วยการยกก้อนหินให้สูงขึ้นจากเดิมนะครับ การ ที่เราจะ ทำพวกนี้นะฮะการตัดรากหรืออะไรเนี่ยนะฮะกรรไกรผมจะใช้กรรไกรต่างหากที่ไม่เกี่ยวกับกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับกรรไกรที่ผมใช้ตัดรากพวกนี้นะฮะจะเป็นกรรไกรที่ผมใช้เฉพาะเลยในตัวหนึ่งของเขา นะเพราะว่าการตัด ที่อยู่กับดินหรือพื้นข้างล่างเนี่ยบางครั้งอาจจะมีทรายหรือมีหินหรือ โดนวัสดุแปลกปลอมอาจทำให้กรรไกรเสียคมไปนะครับเพราะฉะนั้นกรรไกรที่ตัดแต่งกิ่งผมจะใช้ตัวหนึ่งนะฮะกรรไกรที่ผมใช้ตัดรากผมก็จะใช้ตัวหนึ่งนะครับ ไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะกรรไกรตัวนี้ จะ ค่อนข้างที่จะสึกหรอเร็วนะฮะเพราะว่าในพื้นใต้ดินเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีหินมีทรายพวกนี้จะทำให้กรรไกรเสียคมเร็วมากนะครับถ้าเราใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่ง มาร่วมกับกรรไกรตัดแต่งรากนะครับจะทำให้ ช่วงที่เราไปตัดแต่งกิ่งเนี่ย มันจะไม่คมพอนะครับ นะครับก่อนอื่นผมจะหาฐานหินก่อนนะครับหาฐานของก้อนหิน ซึ่งเข้าใจว่า น่าจะลึกลงไปอีกสักประมาณอย่างน้อย สองถึงสาม นิ้วนะครับถ้าเรายกหินขึ้นมาได้อีก สองถึงสาม นิ้วนี่จะทำให้ ต้นดูเด่นขึ้นด้วยนะครับก้อนหินจะดูเด่นขึ้นนะฮะในกรณีของเพมหน้านี่ รากเขาจะเยอะมากนะครับแล้วก็เราสามารถ ตัดรากออกได้เยอะเท่าที่ ต้องการเลยนะครับอย่างเช่นถ้าราก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ตัดออก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เพมหน้าจะไม่เป็นไรเลยนะครับ ผิดกับไม้ชนิดอื่นๆนะฮะเพมหน้าเป็นไม้ที่อดทนมากนะครับ แต่ทุกอย่างที่เราทำนะฮะก็ต้องอยู่ในความเหมาะสมนะฮะไม่ไม่โหดร้ายเกินไปนะครับ ก็ต้องค่อยๆทนุถนอมเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าการตัดรากออกเราจะตัดได้เยอะ กว่าไม้ชนิดอื่นๆนะครับ จากการที่ผมลองคุยดูนะครับปรากฏว่ามีฐานหินอยู่ ยังลงไปได้อีกลึกประมาณสามนิ้วอย่างที่คาดการไว้นะฮะจากเดิมอยู่ระดับนี้นะฮะผมลึกลงมา ช่วงนี้สองนิ้วแล้วลองคุยดูอีกเนี่ยลงไปอีกก็ยังมีฐานหินอยู่นะครับซึ่งพอเราลื้อลงไปลึกเนี่ยจะดูฐานหินกว้างขึ้นจากเดิมนะฮะที่แต่เดิมมีอยู่แค่นี้ ครับตอนนี้จะดูฐานหินมีขนาดกว้างขึ้น ทำให้ไม้ดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะต้องรื้อทั้งหมดและจะทำการปลูกใหม่แล้วครับ หลังจาก ผมลองคุยดูนะฮะผมก็เลยเปลี่ยนกระถาง ครับผมเปลี่ยนกระถางเลยขึ้นกระถางใหม่ ครับจะเห็นว่า สิ่งที่เราคุยลงไปนะครับ คุยลงไปปรากฏว่าเห็น หินที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะแต่เดิมที่อยู่ระดับประมาณนี้นะครับพอเราคุยไปอีก ก็จะเห็น รากที่สวยเด่นขึ้นนะครับ ผมก็จะตกแต่งรากตรงนี้เพิ่มเติมนะฮะเพื่อ เวลาปลูกจริงผมก็จะใช้ระดับนี้แล้วนะครับ นี่ผมลองเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางดูแล้วก็ตัดแต่งรากใหม่นะครับ ตัดแต่งรากใหม่ให้ดูชัดเจนขึ้นนะครับ เส้นนี้จะดูไม่แนบ รากเส้นนี้ดูไม่แนบนะครับดูไม่แนบ ดูไม่แนบผมก็ ลากเส้นนี้นะครับลากเส้นนี้วิ่งมานี่ออกมานี่ตรงนี้จะเกาะแนบมาแล้วแต่ส่วนช่วงนี้จะไม่แนบและแข็งไปแล้วนะครับก็จะสร้างใหม่ เดี๋ยวผมจะเก็บออกนะฮะเราก็จะได้รากเส้นนี้ลงมา ซึ่งเกาะ แนบเรียบร้อยดีนะฮะ เห็นว่า พอเราขุดคุ้ยลงไปนะครับที่ดินกบ ก็จะได้ ความสวยงามเขาเพิ่มขึ้นนะครับความสวยงามเขาจะเพิ่มขึ้น รากเส้นที่เราไม่ใช้แล้วก็เก็บออกไปนะครับค่อยๆคุ้ยดู เส้นนี้ เดี๋ยวก็จะใช้ ผูกเข้าไปหรือดันให้แน่นให้รากแนบกับก้อนหินไปอีกนะครับ เป็นการจัดรากอีกรอบหนึ่ง เส้นนี้ลงมาไขว้กัน คือเพมหน้าเนี่ยเป็นไม้ที่จัดง่ายนะครับตัดรากยังไงก็แตกนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างเพมหน้า เป็นไม้เกาะหินนี่ จะจัดรากได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยนะครับแล้วก็ตัด ตัดแต่งเลี้ยงเพื่อเพื่อสร้างรากใหม่ได้นะครับ รากเส้นนี้ ไขว้กันนะครับผมก็จะจัดใหม่ ใช้ลวดกดเอาไว้นะครับลากเส้นนี้ลงมา ใช้ลวดนะครับ เดี๋ยวก็จะใช้ไม้ค้ำเส้นนี้ไว้รากจะได้แนบนะฮะ ใช้ไม้ค้ำนี้ไว้ อาจจะเห็น สังเกตว่าเห็นรากชัดเจนขึ้นนะครับเส้นที่เราไม่ใช้ก็ตัดทิ้งออกไป ส่วนรากพวกนี้เมื่อเราเลี้ยงไปอนาคตก็จะโตอีกนะครับอนาคตก็จะโตอีก นะผมใช้ดันรากไว้นะครับให้รากแนบ ครับ ครับ รากก็จะแนบขึ้นไปนะครับ รากก็จะเกาะหินแนบขึ้น นะก็จะเห็นว่านี่คือขั้นตอนการทำ ไม้เกาะหินนะครับ ที่ เราจะ ลื้อลงไปได้อีกนะครับลื้อลงไปได้อีกนะฮะก็จะเห็นรากที่แนบขึ้น ครับ ผมก็จะเก็บรายละเอียด เศษรากพวกนี้ออก นะฮะ รากเส้นนี้ก็ลอยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะเอา ไม้มาค้ำเหมือน รากเส้นที่แล้วเหมือนกันนะครับ พวกปลายรากเราสามารถตัดลงไปแล้วก็จิ้มลงไปในดินนะครับ ก็จะไล่ เอารากที่ไม่ต้องการออกไปนะครับเราก็จะเห็นรากที่เด่นชัดขึ้นนะฮะ ค่อยๆไหลลงมานะครับ เด่นชัดขึ้น รากเส้นที่ขวางเราก็จะตัดออก ก็จะเห็นรากชัดขึ้นทุกเส้นนะครับ ซึ่งความสวยงามถูกบดบังไปนะครับ ตอนนี้เราก็ยกขึ้นมาอีกนะฮะก็จะได้ เห็นรากที่ชัดเจนขึ้นนะครับ รากที่ชัดเจนขึ้น เมื่อปลูกจริงเราก็จะรื้อลงไปอีกนะครับ จริงก็จะรื้อลงไป ก็จะเห็น รากชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเห็นโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้นนะครับเห็นหินที่เดิมอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะ ได้หินสูงขึ้นมาอีกนะครับขุดคุ้ยลงไป นะฮะก็ทำให้ จากสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราก็เริ่มเห็นมากขึ้นนะครับก็ดูต้นสวยสูงสง่าขึ้น ก็เป็นการทำเพมหน้าเกาะหินนะครับเป็นการสร้างรายละเอียดแล้วก็รื้อหินลงมานะฮะลอง ค้นจากสิ่งที่มันปิดอยู่นะครับ การเลี้ยงบอนไซนะครับบางครั้งก็ให้ข้อคิดเหมือนกันนะครับอย่างข้อคิดของการเล่นบอนไซสำหรับวันนี้ก็คือ บางครั้ง สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่ามันอาจจะไม่มีนะครับบางอย่างมันมีอยู่แต่เรามองไม่เห็นอย่างเช่นต้นนี้เป็นต้นนะครับ ถูกปิดบังเอาไว้และเมื่อเราค้น ลงไปคุ้ยลงไปหรือใช้ความพยายามหรือลองเสาะหาเราก็จะพบสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับสิ่งที่ ไม่เห็นใช่ว่าไม่มี สวัสดีครับ